เซนครับ Official
พี่ธีไปทำงานเร็วพี่เดี๋ยวโดนเจ๊มั่งบ่นอีกเร็ว
เฮ้ย ฮะ โอ้ยมึงจะรีบทำไมล่ะ
พี่บ่นเนี่ยคนเนี้ย
มาช้ามาเร็วก็ทำเหมือนกันน่ะ
พี่บ่นไง
มาแล้วครับ
โอ้ยเจ๊มาแล้ว
โอ้โหยมาช้าจะตายไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอฮะ
ได้เหรอครับเจ๊
อ่ะได้เหรอเจ๊ได้เหรอเฮ้ยโอเคกันไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้
ช็อตค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดนะเจ๊เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อ โอ้ย
ไป
อ๋อ ไอคิวชุดมึงอะใส่ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย นึกว่าจะทำได้โอ้
มาเจ๊มาแล้วครับพร้อมเริ่มงาน
เออ มานี่ มานี่ก่อน
ฮะ
เออ เขาเปลี่ยนกฎใหม่อ่ะเอากฎไปอ่านกันด้วย
โอเคครับเจ๊
กดอะไรอีกอะ
กดอะไรกัน หักเงินเดือนกูปะเนี่ย
เอาไปอ่านเองสิ ก็อาจจะ
กดจะเป็นเด็กปั๊ม โอ้โหอาจารย์ด้วยเจ๊มาอ่านก่อน กดการเป็นเด็กปั๊มข้อที่1ห้ามเข้างานหลังเที่ยงคืนโอ้ไม่เป็นไรอันนี้ปกติแล้วเพราะว่าเราทำงาน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเพื่อน ห้ามออกจากบริเวณปั๊มก่อนเวลาเลิกงานโอ้ธรรมดา ถ้ามีรถตู้สีดำมาจอดให้คุณรีบหาที่ซ่อนจนกว่าเขาจะไป ที่4ถ้ามีเสียงผู้หญิงปริศนาให้คุณเดินตามหาเสียงนั้นไป ชิวๆว่ะคิวกดอะไรว่าเปลี่ยนใหม่ ติงตองชิบหายเลย
คำถามนะพี่ทำไมรถทำเราต้องซ่อนด้วยวะทำไมเราไม่ไปคุยเลย
ไม่รู้อะ ยากูซ่ามั้งไอ้เหี้ยติงตองอะคนที่ตั้งกฎ
โอ๊ยก็บวกดิพี่รอเฮียอะไรล่ะ
นั่นดิ
ยากุซ่าก็ยากุซ่าเหอะ
เรากลัวที่ไหนอะเร่งเข้ามาเร่งเข้ามา ใครมีมะกรูดเอามาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย
เรียกเข้ามาครับ ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาเหวย
ไม่เกี่ยวเลยกับเด็กปั๊มเลยเนี่ยไหนวะ
เออจริงพี่นี่มัน
เฮ้ย วันนี้กูอยู่ขออยู่โซนนี้นี่กะ
อ่ะได้พี่งั้นผมขอตอนนี้
เฮ้ยอยู่โซนนั้นนะอ้าวแล้ววันนี้ไอเอ็กไม่มาทำงานเหรอ
ไม่นะพี่
ไอเอ็กไม่มาทำงาน
เห็นแล้วตัวบอกเล่นวาโล
งบาโลติดเกมไหมไม่ช่วงนี้มันหวยมันถูกหวยด้วยเอาตังเติมวาโลไงเราไม่มีตังไงเราไม่ได้ถูกหวย
อ๋อ
เล่งเข้ามาเล่งเข้ามาสามารถเติมน้ำมันได้เติม 1 แถม
เติมน้ำมันได้นะครับ
0.00011 ไม่เติมเพิ่ม
ลิตรละ 500ครับผมลิตรละ 500
โห กูไม่เติมได้คนหนึ่งเดือน500อะ
<laughs> หยอกพี่หยอก
ลูกค้าน้อยยังวะลูกค้าครับเรียกสุดหล่อเติมฟรีครับเรียกสุดหล่อเติมฟรีนะ โอ้ย ลูกค้ามันลืม
เรียกสุดสวยป้าแถมอาหารให้แดกครับ
เชื่อ ขนาดนั้นเลย กูว่าแม่งลูกค้าแม่งลืมว่าปั๊มเราเปิดอยู่นะไม่ตอนนี้
เออจริงพี่ ไม่หรือไม่ลูกค้าก็ตายกันหมดแล้ว
ถ่ายหมดแล้วอ่ะขนาดนั้นเลย
เอาได้ไง นั่นป่ะ
โอ้
ใช่ป่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครได้เอ่ย
เติมอะไรครับเติม
เติมน้ำมันหน่อยครับ
95หรือ91ครับ
95ครับ
95ฝั่งผมเลยครับเดี๋ยวช่วยจอดรถมาจอดฝั่งนี้ได้ไหมครับเอ้ยเอา
เข้าผิดด้านด้วยนะ
เอ้าเติมไม่ได้อ๋อฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับนู่นฝั่งนู้นครับ
ฝั่งพี่ไม่ใช่เหรอ
ฝั่งกูเติมไม่ได้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่เนี่ย
อ้าว โอเคครับ
เติมเลยครับเติมตรง
เดี๋ยว
300 นะครับ
ไหน 300เดี๋ยวรถมึงเติมได้แค่100กว่าบาทเอง
ฝั่งไม่อยู่ทางไหนวะพี่ฝาอยู่ทางไหนอ๋อ
นี่ตรงนี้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 เห็นไหมเนี่ย เติมไปเต็มถังเลยนะครับเจ้แล้วทำไมใครทำแบบนี้วะเนี่ย
อ่า โอเค ถ้า
เจ๊
เท่าไหร่นะพี่300อ่ะ
300เลยเหรอมึงดูดิลดไปเท่าไหร่อ่ะ
อืม
อ๋อมึงลืมดูเหรอ
ลดเท่าไหร่วะ
200ไป
เออพี่
อ๋อ200ครับพี่จ่ายที่เจ๊ข้างใน
อ่า
เท่าไหร่ครับ
เลยครับพี่
อ่าโอเคครับ
ครับผม เฮ้ยมึงช่วยกูยกตู้นี้ออกดิ
อ่ะ
ยกออกไปเลย
ไอตู้นี้ออกเลยเนาะ
ยกออกไปเลย
โอเค
สวยเลยเอาอันนี้พอเนี่ย อ่ะสวย
เออฮะ
โอ้
อ่ะ
กูเห็นลิงเข้าร้าน
ครับ เดี๋ยวผมไม่ใช่ลิงผมอันนี้ไม่ใช่ชุดแบบเขาที่โรงเรียนผมเขาให้แต่งชุด
เอ้ย ลิงใส่โบ
อะไร ฮะ
เจ๊ลิงใส่โบเข้าร้าน
เออไม่ได้ตาบอด
ครับคือ
เจ๊ให้ลิงเข้าหานี่ไง
<laughs> ลิงเข้าร้าน
ใช่ลิง ผมเป็นคนใส่ชุด
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคโอเค
อ๋อ ไอ้ยงานคอสเพลย์เหรอคุณ
ใช่ครับใช่โรงเรียนผมเขาให้
อ๋อโอเคครับเชิญ
อ๋อโอเคโอเค
ซื้อของเชิญซื้อของเลยครับ
อันนี้มีแบบว่าของกินถูกๆไหมครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหซื้อ
ไอ้เหี้ยพี่กูนึกว่าลิง
ลิงเข้าร้านผมไม่เคยเห็นเหมือนกันคอสเพลย์เป็นลิงแล้วแม่งอย่างเหมือนอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยลิงปัดลิงปัดรองพื้นสูงด้วย
แล้วแม่งอันนี้อ่ะมีโบด้วยมึงดูดิ เชี่ยเอ้ยพวกนี้แม่งมึงออกข่าวอ่ะพวกนี้กูบอกเลยมึงออกข่าวอ่ะช่องหนึ่งอ่ะ
พี่ลิงปัดรองคือ พี่ ไม่พอนะ
ฮะ
ลิงปัดรองคือพื้นสีครีมจัดนะ
มาดูดิมาดูดิ คุณมังกี้ครับคุณมังกี้
ครับ
มันไหน
แล้วผมไม่ได้ชื่อมังกี้ ขับมาอะไรครับ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับเปล่า มึงจะไปบูลลี่เขาเว้ย เอาลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ก็พี่ไปหัวเราะลูกค้าเจ๊เขาอะ
ไม่นะมันเขาอันนี้ไงแต่กูมาถึงคนที่เขามาเติมน้ำมันเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนั้นเขา
อ้าว ว่าไงครับไม่กลับบ้านเลยไว้ใช้บริการใหม่นะ
กับป่าดีๆครับกับป่าดีๆครับ
วันหลังเอารถมาด้วยก็ดีนะเดี๋ยวผม ไอ้เหี้ยพี่มึงบูลลี่คน
ชื่อนั้น ก็หน้าเหมือนลิงจริงอ่ะเอ้ยมาแล้วน้อง เอาไอ้ที่หลับในปะเนี่ย
ไหนพี่
เอาคุณ
เอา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  เอาเอาเอา
อ๋อครับ
ออกมาเป็นสตีฟเลยมึง เติมน้ำมันไหมครับ
เอา
อ่าไม่ครับไม่
เอา
อ๋ออีหน้าสัตว์
เอา
โอเคครับเชิญครับเชิญ
ไอ้แม่เจ๊เลย
ไม่เติมน้ำมันเหรอไอ้เหี้ยต่อยแม่งเลย
ใจเย็นพี่ลูกค้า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 
ลูกค้าครับคุณลูกค้าครับมาเติมได้นะครับอยากได้คนเยอะๆครับมาเติมหน่อยครับ
จะเรียกเจ๊ว่าพี่สาวเจ๊ ขายอาหารฟรีครับผมเจ๊แจกอาหาร
ใช่ครับ ไอสัตว์กูอยากให้แม่งมีแบบมาแบบโถมเยอะๆไอสัตว์เอาแบบมาเป็นแก๊งมาเติมน้ำมันให้กูหมดถังหมดแท้งอะไอเหี้ยมาเถอะ
หมายถึงแก๊งมาเฟีย
ไม่มันต้องเป็นเหี้ยแก๊งมาเฟียมันถึงว่าแก๊งพวกแบบ
อ๋อ
เหมือนแก๊งไฮเล่แก๊ง
โอ้ยเฮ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 ้ย
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอคิว
นี่สอนแบบนี้สอน
ทะลิ
แบบว่าเฮ้ย
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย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 
เก๋าวะ
พี่ไม่ซ่อนหลักล้านวะ
ไม่ไป
ไอ้
ไหนวะ
ทันแล้ว
ห่า
เราควรยิงขู่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โล้น
อันนี้
เอาแม่งเลย
ไหนไม่รู้เนี่ย
เอาแม่งเลย
เอาเลยเหรอ
โอ้ยเย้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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อุ้ยยิงดูกูด้วยสัตว์แป๊บนึงเกือบโดนกูชิบหาย
อ๋อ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  เอออยู่ไหนวะ
เหี้ย
เฮ้ย
ต้องอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้ย
แล้วข่าวมึงเจ๋งไม่ใช่วะ
โอ้ย ใครเจ๋งวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
ใครจริงเจววะ
พี่ไปพูดเหี้ยอะไรไว้อะพี่
ไม่เห็นจะมีใครเลยเออ
ไปพูดเหี้ยอะไรวะ
ใครวะโอ้
อุ้ยสวัสดีครับ
ไม่เจอว่ะ ว่าเราไม่เจอว่ะ
เฮ้ย
พี่ถ้า
หายไปไหนวะ
เราไม่เห็นเขาเขาไม่เห็นเรา
เออ
ถ้าเราเอ้ย
ว่าเราคงไม่มีหรอกเราไปไหม แม่งหมดว่ะแม่ง
ฮะ
เฮ้ยอย่างน้อยเอาขนมกลับบ้านสักหน่อยเฮ้ยหิว
เออ เออสักหน่อยสักหน่อยไป
ถ้าเราไม่เห็นเขาเขาไม่เห็นเราพี่
อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไปได้ละ
ฮะ
ไป
โอเคไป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 ปล้นปล้นไป let's go
เฮ้ย ฮะ ปล้น
เหี้ย
แล้วมันเอาแล้ว
รู้สึกเหมือนมองเห็นอะไรหางตา
ไปเลยแป่
เอ้ย เอ้ย
มาเฟียหรือมาผีวะพี่
เฮียอะไรเนี่ยเฮียที่หายไปแล้วเอ้า หายไปแล้ว
ไอ้ มาเฟียหรือมาผีวะเหี้ย
กูเห็นพวกมันก็ไม่เห็นเราด้วยนะเว้ยเจ๊เห็นคนเมื่อกี้ปะ
เจ๊
อะไรกันนะเห็นเสียงดังตั้งนาน
ไม่
เจ๊ไม่เห็นเจ๊ไม่เห็น
เจ๊ไม่เห็นเหรอเจ๊
หลอนปะเนี่ย
ไอคิว
ดูดยากันมาเหรอ
รถไม่มี
เหี้ย
ไอ้เหี้ย ที่อะไรเนี่ยสตีน
ฮัลโหลหนึ่ง โอเคพี่ผมว่าเราต้องเรียก191ละหรือไม่ก็ศรีธัญญา
ไว้ 191บ้าอะไรล่ะมึง
อ่ะงั้นโรงพยาบาลบ้านนะพี่
ไหนหลักฐานอ่ะเนี่ยกล้องอ่ะจับได้ปะเนี่ย
อ่ะงั้นเราโทรหาโรงพยาบาลบ้าพี่เราจะได้เข้าโรงพยาบาลกันทั้งคู่
เชี่ยว่ามึงดูดบุหรี่มากเกินไหมเนี่ยมึงหลอนนะเนี่ย
กลัวเราประสาทร้อน
พี่คะ
ไม่พี่ เออ พี่อันนี้กูว่าไม่ได้หลอน
เฮ้
ปกติกูไม่ดูดบุหรี่กูแดกเหล้าอย่างเดียว
สาวเรียกกูสาวเรียกเราเว้ยครับผมใครครับ
เออไอ้เหี้ยพี่ถ้าเสียงมาโดยไม่รู้เราอย่าตอบกลับ
ฮะ เออว่ะเขาห้ามทักแต่เสียงน่ารักมากเลยนะเว้ย
ในกฎบอกว่าอะไรพี่ โอ้ยอย่าทักพี่มึงอย่าทักพี่
อุ๊บกูลืมโทษที
ในกฎบอกว่าอะไรในกฎบอกว่าอะไร
กฎในกฎบอกว่าถ้าได้ยินเสียงผู้หญิงอะให้แบบตามหาเสียงนั้นเว้ย
อ่านกฎ เอางั้นตามรอดิรออะไรอ่ะเออว่าไงครับ
น้องสาวครับ
พี่อยู่ไหนคะ
อุ้ย
โอ้โห
น้องสาว เป็นไรไหมเรียกพี่ทำไมคิดถึงพี่หรอ สาวสวย
มานี่หน่อยได้ไหมคะ
เข้ามานี่หรอโอ้ยหนูสวยมากเลยอะ
พี่ไอ้เหี้ย
เป็นไง ตรงนี้ร้านพี่เองหนูกินอะไรหรือเปล่าแล้วก็เจ๊พี่ก็ขายของด้วย มีน้ำมันด้วยตรงเนี้ย หนูกินอะไรเปล่า โอ้ย
มาอยู่กับหนูไหมคะ
อุ้ยเลือดเยอะขนาดนี้พี่พอแล้วกูไปแล้วปล่อยคอมึงจากนี้วิ่งแล้ว
เฮียเขาทำกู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 ไอคิวไอคิว
เอ้า
ไอคิวบินไอคิวเป็นผีไอเฮียไอคิวเป็นผี
ไม่พี่ผมมียาลอยตัวพี่เมื่อกี้
กูกลับบ้านมึงเดินชมจันทร์เหรอกูกลับบ้าน
ไม่ เอาพี่
กูกลับบ้าน
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอ รู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม